ข้อ 7 ครับคือลองแล้วผลเป็นอย่างไร สมมติว่าคุณลองแล้วเนี่ยกินยาตัวนี้แล้วโอ้น้ำหนักแม่งลงเขียนเลยครับ ผลเป็นอย่างไรคือข้อ7นะฮะลองให้ดีไซเนอร์คนนี้มาดีไซน์แล้วปรากฏโอ้โหบ้านเนี่ยนะครับรวยเอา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 เลยได้ครับ ต่อมาข้อ 8 ครับ ให้คนอื่นลอง แล้ว ผลเป็นอย่างไร นอกจากผมกินแล้วน้ำหนักผมลดแล้วนะฮะผมลองให้คนที่ผมรู้จักหลายคนเนี่ยลองกินปรากฏว่าน้ำหนักก็ลงครับ เนี่ยให้คุณแม่น้ำหนักก็ลงนะฮะให้ รุ่นพี่รู้จักอีก 2-3 ท่านนะฮะถ้ามีชื่อนามสกุลด้วยยิ่งดีนะครับน้ำหนักลงมากหรือว่าเนี่ยให้ดีไซเนอร์เจ้านี้มาดีไซน์บ้านแล้วเนี่ยนะครับโอ้ชีวิตดีขึ้นเลยครับอีกคนนึงเนี่ยเป็นนายสิบปรากฏว่าพอมาเปลี่ยนดีไซน์บ้านปั๊บเนี่ยขึ้นมาเป็นนายร้อยเลยครับนะฮะ อีกคนนึงเนี่ยจากแค่เป็นแค่อะไรครับขายตรงระดับเล็กๆนะฮะพอมาดีไซน์บ้านปุ๊บโอ้โหขึ้นไปเป็นแบบโอ้เพชรมงกุฎยอดมงกุฎเลยคุณเห็นไหมข้อ 7 คือบอกว่าลองแล้วคุณได้ผลยังไง ข้อ 8 เอาคนอื่นมาการันตีว่าลองแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างข้อ 9 จำกัดครับ จำกัดโดยอะไรก็ได้หายาก เข้าถึงยากมีน้อย นี่คือการเพิ่ม demand เข้าไปอีกแล้วก็ข้อ 10 ถึงจะเป็น call to action ครับว่าถ้าเกิดอยากได้ต้องทำยังไง เช่นคุณบอกว่าเนี่ยมันทำได้จริงนะสารสกัดตัวนี้แต่ว่ามันทำได้ไม่เยอะต่อปีทำมาได้แค่100 กระปุกเท่านั้นเองเพราะว่ามันต้องใช้ โสมนะครับจากเกาหลีบวกกับบัวหิมะจากจีนเนี่ยคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน นะฮะแล้วก็มาเคี่ยวนะครับกว่า1,000 ชั่วโมงกว่าจะได้ดังนั้นเนี่ยมันได้แค่100 กระปุกเท่านั้นเองนี่คือการเพิ่มข้อ 9 แล้วข้อ 10 ก็บอกว่าถ้าเกิดใครสนใจพอแบ่งได้นิดหน่อยลงชื่อไว้แล้วกัน